พี่ดูคิดว่าถ้าหนูทายพี่ดูว่าร้านนี้คือร้านอะไร แล้วถ้าหนูร้องเพลงเนี้ยโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุกุลาเพื่อนมาพบกันพี่ดูว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร
เปลว
เห็นไหมเพื่อนๆร้องเพลงนี้ทุกคนรู้จักนะ มันคือร้านเปลว นี่ไม่ได้เอาใจโบใช่ปะ ห้ามทายผิดนะเพื่อนๆ
ตัดต่อ
ไม่ตัดต่อ ได้คะแนนแล้ว1แต้มตาตาแล้วถ้าหนูสมมติไม่บอกตาตาว่านี่คือร้านเปลวแล้วถ้าหนูร้องเพลงไฟจะไปเล่นกับไฟเอาไหมเอาไหมตาตาว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร
ไฟ
อุ้ยเอาใหม่พี่คิดว่าชื่อร้านอะไรจากเพลงนี้
เพลิง
เพลิง ไม่ถูกสักทีมันยากตรงไหน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆโบโฮพโซทุกคนนะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทานร้านอร่อยอีกแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ แต่โบจะไม่เฉลยชื่อร้านนะ โบจะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังว่า โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขโอลาเมื่อเรามาพบหน้ากัน ทายถูกยังคะ เพื่อนๆทายว่าเป็นร้านลูกเสือนารีอะไรอย่างงี้ปะร้านเข้าค่ายอะไรอย่างงี้ปะไม่ใช่เพื่อนๆร้านนี้ชื่อร้านเปลวค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ติดกับซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 21 เลยอะค่ะ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นการไฟฟ้าไหมคะ เพื่อนๆมาได้เลยตามรอยโบได้เลยนะคะ ไปทานที่ร้านกันเลยค่ะ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
Si tú supieras lo que yo daría por tu amor, ya no le tirarías a ese perdedor que no te valora, que no te desea como yo. Yeah. Si tú supieras lo que significas para mí, se abriría el universo ante ti. Así no pasarías ni una noche fría sin mi amor. Yo sé que piensas que él te quiere muy bonito y que por ti llegaría al infinito. Pero ahora tú lo llamas buscando cariñito y él te dice, chica, te hablo al ratito. Bebé, tú no mereces a alguien que te ignore, a un patán que quiere una chica que le implore, solo por un abrazo o por una caricia, y que no valore tu magnífica sonrisa. Y yo aquí loco por perderme en tu mirada, soñando despierto compartir esta velada, con las olas, la luna y la noche estrellada, como únicos testigos nuestros en la madrugada.
โอ้โห
ช้อนแมววะ
มีช้อนที่ไหนให้ยาวมากกว่านี้ไหมคะ
Si tú supieras lo que yo daría por tu amor, ya no le tirarías a Ese perdedor no te valora, no te desea como yo.
โอเคค่ะเพื่อนๆเราจะมาชิมเมนูแรกกันเลยนะคะโบสั่งมาก็คือมาม่านะคะมาม่ารวมมิตรค่ะในนี้นะคะก็จะมีปลาหมึกค่ะ กุ้งแล้วก็มีหมูบะช่อค่ะเพื่อนๆหมูบะช่อหรือบางคนที่เรียกว่าหมูแผ่นนะคะที่นี่ก็จะมีให้2แผ่น โอเคมาชิมกันเลยค่ะชิมหมูก่อนนะหมูที่นี่เขาเป็นไฮไลท์มากเลยนะคะ กัดเข้าไปนี่นุ่มมากๆเลยนะคะกัดเข้าไปแล้วก็มันจะมีน้ำที่แตกออกมาในหมูอ่ะเพื่อนๆอร่อยมาชิมน้ำต้มยำเขาดีกว่านะคะ ทุกอย่างลงตัวอย่างดีมากมะนาวน้ำปลาพริก ทุกอย่างผสมมาแล้วลงตัวมากๆค่ะเข้มข้นมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดนะโบก็แนะนำว่าอาจจะต้อง remark บอกเขานิดนึงนะคะเพราะว่ารสจัดแล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าโบทานเผ็ดได้ ตื่นเลยค่ะเพื่อนๆส่วนเส้นมาม่านะคะก็เป็นเส้นที่แบบปกติเหมือนทุกๆร้านนะคะ ช้อนนี่คือ Amazing มากๆเพื่อนๆยาวเท่ากับหน้าโบอะ ปกติจะไม่ค่อยได้มาเจอช้อนที่ร้านเขานะคะเพราะว่าเราจะสั่งทานที่บ้านเป็นแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ delivery ไปที่บ้านนะคะเฮ้ยมาเจอช้อนเขาคือแบบ signature ร้านนะคะ โอเคค่ะเราก็จะมาทานอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นเมนูสุกี้ยากี้ของที่ร้านเขานะคะสุกี้ยากี้รวมมิตรนะคะในนี้ก็จะมีให้กุ้ง2ตัวใหญ่ๆเลยนะคะปลาหมึกนะคะ2ชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ
Para mí se abriría el universo ante ti.
โอเคค่ะตอนนี้เราจะมาชิมสุกี้ยากี้ของที่ร้านกันนะคะสุกี้ที่นี่นะคะโบสั่งเป็นสุกี้รวมมิตรนะคะ เอ้ยไม่รวมมิตรมั้งทะเลมั้งเนี่ยเพื่อนๆคะที่นี่นะคะก็จะมีน้ำซุปกระดูกหมูชิ้นใหญ่มากให้เพื่อนๆเอาไว้ซดกินกับสุกี้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็กินกับลูกชิ้นเอาไว้ทานกับปอเปี๊ยะทอดกุ้งนะคะ คลุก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 
Quiero una chica que le implore solo por un abrazo o por una caricia y que no valore tu magnífica.
เพื่อนๆค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่โบราดน้ำจิ้มสุกี้เข้าไปนะคะน้ำจิ้มที่เนี่ยก็จะเป็นรสเข้มข้นอีกแล้วเพื่อนๆแต่มีเผ็ดนิดนึงค่ะโบคิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยคิดว่าใส่น้อยๆดีกว่าเพื่อนๆค่ะขอขยายความเต้าหู้ยี้ของที่นี่นิดนึงนะคะเต้าหู้ยี้ที่นี่เด็ดมากๆเพื่อนๆรสชาติเข้มข้นถ้าให้โบอธิบายนะคะมันเหมือนเต้าหู้ยี้ที่เป็นเต้าหู้ยี้สมัยก่อนตอนเด็กที่เราทานอ่ะเพื่อนๆมันเป็นแบบกลิ่นแบบนั้นรสชาติแบบนั้นมันเหมือนทำให้เรารำลึกถึงตอนเด็กอะค่ะซึ่งเต้าหู้ยี้แบบเนี้ยโบจะชอบมากๆอร่อยมากๆจริงๆเพื่อนๆกลิ่นเต้าหู้ยี้ที่แบบแรงๆหน่อยอะซึ่งแบบรู้สึกว่าอร่อยอะเพื่อนๆแล้วก็วัตถุดิบของที่นี่นะคะโบรู้สึกว่ามันสดจริงๆแล้วก็ชิ้นใหญ่เขาให้ต่อให้เขาให้2ชิ้นก็จริงเพื่อนๆแต่มันชิ้นใหญ่ใหญ่แบบ2ชิ้นนะคะทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนี่คือใหญ่จริงๆเพื่อนๆ หมูก็นุ่มอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ เพื่อนๆทานได้ โบว่าเพลงนี้มันเหมาะกับร้านนี้ หมูนุ่มจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็กัดไปนี่คือ เนียนละมุน ไม่มีเอ็นไม่มีอะไรเลย เพราะมันเป็นหมูล้วน <laughs> มาดูว่ามันกรอบแค่ไหนนะคะ เขาจะได้ยินเสียงกรอบไหมอ่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม ได้ยินแน่นอนกรอบมาก อร่อย ไม่อยู่นี่ กรอบมาก เมื่อกี้พี่ยังทายไม่ถูก แล้วถ้าหนูร้องเพลงว่าทานไฟเก่ายังร้อนรอวันลืมพี่ว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร
เปลวไฟ
อุ้ยเกือบถูกแล้ว เปลวไฟ เปลวไฟ หางยังกรอบอ่ะเพื่อนๆ ปกติไม่กินหางนะคะ วันนี้กินกรอบจากหัวยันท้ายเลยค่ะ เลอะเทอะไปหมด เพื่อนๆดูความเลอะเทอะของโบนะคะ โต๊ะเลอะไปหมด
Y que por ti llegaría al infinito, pero ahora tú lo llamas buscando cariñito y ya te dice, chica, te hablo al ratito. Bebé, tú no mereces a alguien que te ignore, a un patán que quiere una chica que le implore, solo por un abrazo o por una caricia, y que no valore tu magnífica sonrisa. Y yo aquí loco por perderme en tu mirada, soñando despierto compartir esta velada, con las olas, la luna y la noche estrellada, como únicos testigos nuestros en la madrugada. Si tú supieras lo que yo daría por tu amor, ya no le tirarías a ese perdedor que no te valora, que no te desea como yo. Yeah. Si tú supieras lo
เพื่อนๆค่ะจากที่เสร็จจากร้านเปลวเรียบร้อยแล้วนะคะ ของคาวเสร็จแล้วก็ต้องเป็นของหวานนะคะ ร้านข้างๆค่ะ ก็จะมีร้านร้านหนึ่งนะคะ ที่โบก็อยากจะแนะนำจริงๆร้านนี้โบก็ยังไม่เคยลองนะ แต่ว่าเผอิญเขาอยู่ข้างๆกับร้านเปลวพอดีเลยเลยมาลองซะหน่อยนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าไม่บอกอะว่าชื่ออะไร เอาเป็นว่าถ้าโบทำท่านี้เพื่อนๆจะรู้เปล่าว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรโรตีสตรีทชา ชัก ทำไมมันยากตรงไหนเนี่ยโรตีสตรีทชา <laughs> เมื่อกี้ใครพูดว่าชักให้1คะแนน กินฟรีไปเลยค่ะมื้อนี้ แจกฟรี
Por tu amor, ya no le tiraría.
อร่อยค่ะ แต่ว่าสำหรับโบก็อาจจะหวานไปนิดนึง เพิ่มว่าโบเป็นคนแบบไม่ได้ทานหวานมากนะคะ แต่ว่าโบคิดว่าน่าจะบอกพี่เขาได้นะ ว่าแบบเอาหวานน้อยลงหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเข้มข้นค่ะ
Una noche fría, sin amor.
อร่อย อันนี้เมนูอะไรคะ โรตีนุ่มช็อกโกแลต
Ya no le tiraría a ese perdedor. No te valora, no te
ดี ดือ ดี อร่อยเลยนะเนี่ยร้านเนี้ย อร่อยเลยอ่ะอันเนี้ย โรตีไข่โอวัลตินค่ะ โอวัลติน ใช่เลยของแท้
เพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โบก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปทานของอร่อยร้านเปลวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาจบที่ร้านขนมหวานโรตีสตรีทชาชักนะคะ ร้านนี้กับร้านเปลวเนี่ยก็คือ complete one ได้แบบว่า perfect เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโบโฮพโซก็จบลงเพียงเท่านี้เพื่อนๆ ครั้งหน้าโบจะพาเพื่อนๆไปทานร้านอะไรอ่ะ ติดตามกันด้วยนะ ช่วงโบหิวโซ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ bye bye
Compartir esta velada con las olas, la luna y la noche estrellada, como únicos testigos nuestros en la madrugada.